สวัสดีค่ะแนนเองนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาบอกวิธีการดูแลผิวของตัวเองว่าทำไงบ้างนะคะ เพราะแต่ก่อนแนนเองมีปัญหาหมองคล้ำ มีรอยสิวรูขุมขนกว้าง แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของกระ แล้วก็จะมีฝ้าจางๆบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแทรกภาพให้ดูนะคะแนนก็เลยจะมาแชร์นะคะว่าแนนใช้อะไรแล้วก็มีวิธีดูแลผิวยังไงนะคะสำหรับใครที่มาเจอแนนเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ จากภาพแต่ก่อนของแนนนะคะ จะเห็นได้ว่าก็มีปัญหาผิวเหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยแนนไม่กล้าเจอหน้าใคร ไม่กล้าสบตาใครเลยนะคะ เวลาใครมองหรือว่าคุยกับเพื่อนเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกอายๆไม่มั่นใจว่ามันเห็นชัดเลยนะคะ ถ้ายิ่งแบบอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็นว่าเรามีฝ้ามีกระมีรอยสิว และเราเองไม่ชอบแต่งหน้าไม่อยากจะทา บี บี คอนซีลเลอร์ไม่ชอบเลยค่ะ อยากจะแบบทาแค่กันแดดทาแป้งฝุ่นเบาๆแล้วจบแบบคนอื่นๆบ้างแนนนะคะก็เลยไปอ่านงานวิจัยนะคะ จนพบว่าถ้าเราบำรุงผิวด้วยวิตามินซีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับไนอาซินาไมด์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็คาดหวังผลลัพธ์ในเรื่องของกระบวนการสร้างเม็ดสีได้ค่ะ เรื่องสร้างเม็ดสีนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เลยก็คือรอยสิวเข้มขึ้น มีจุดด่างดำ มีกระ มีฝ้าขึ้น พวกนี้มันเกี่ยวกับเม็ดสีหมดเลยค่ะแนนก็เลยหอบเอางานวิจัยนะคะ ไปคุยกับเพื่อนแพทย์ผิวหนัง รวมไปถึง อาร์ แอนด์ ดี ผลิตครีมออกมาด้วยนะคะ ว่าทำยังไงที่จะผลิตออกมาที่ตามสูตรนี้แนนก็เลยอยากจะได้ที่มันเหมาะกับตัวเอง ใช้เอง เห็นผลเอง และแนนก็ได้ตัวนี้มานะคะ ก็คือเป็นเซรั่มวิตามินซีเมลานิกนะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Radiant Vitamin C Perfection Gel นะคะแนนให้โจทย์กับทางทีมผลิตนะคะว่าต้องการบางเบาไม่ทำให้ผิวมัน เพราะแนนผิวค่อนข้างมัน แล้วก็เกิดสิวได้ง่าย แล้วต้องทำให้สูตรผิวคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วย ไม่ระคายเคืองด้วย เขาก็เลยเป็นตัวนี้ออกมาให้นะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาเนื้อให้ดูนี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนน้ำ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีน้ำมันเข้ามานะคะ แล้วทาเข้าไปแล้วนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวซึมเข้าสู่ผิวค่ะ แล้วก็ให้โจทย์ไปอีกว่าเกรดวิตามินซีที่ใช้สูตรที่ใช้ทุกอย่างที่ใส่เข้ามา จะต้องทำให้ผิวของแนนดูกระจ่างใสขึ้น และต้องไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่าทำให้ระคายเคืองค่ะ พอแนนได้รับมานะคะ แนนก็เลยใช้ไปประมาณ สอง เดือน แล้วก็เห็นผลลัพธ์ตามภาพนี้เลยนะคะ จริงๆเนี่ยแนนไม่รู้ตัวหรอกว่ามันเห็นผลแล้วขนาดไหน คือเราก็ใช้ไปเรื่อยๆตามธรรมชาตินะคะ จนคนมาทักว่าไปทำอะไรมา ผิวดูใสขึ้น พวกรอยจุดด่างดำตรงผิวหน้าเนี่ยดูจางไปเยอะแบบมากๆเลย ในสูตรขวดนี้นะคะ อุดมไปด้วยอาหารผิวทั้งหมดที่ผิวของเราจำเป็นต้องการเลยค่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ให้คนอื่นนะคะ ได้ลองทดสอบใช้ดูก็เห็นผลดีขึ้นนะคะ นอกจากเซรั่มนะคะ จริงๆมันมีครีมด้วย ตัวนี้แนนไม่เคยพูดในคลิปไหนเลยใช่ไหมคะ ครีมตัวนี้แนนจะใช้คู่กับเซรั่มเป็นประจำ ตัวนี้จริงๆจะไม่ได้ผลิตออกมาด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าแนนใช้เองอยู่แล้ว ก็จะแนะนำให้กับคนที่มีปัญหาผิวจริงๆ แล้วอยากจะใช้สกินแคร์นะคะ แนนก็จะแนะนำเป็น สอง ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าคู่กันเนี่ยรวมส่งด้วยมันจะอยู่ หนึ่งพั พันสองร้อยสามสิบ บาท ทุกคนคะ ระหว่างที่แนนอัดคลิปอยู่ เพื่อนนั่งอยู่ใกล้ๆ เขาบอกว่าเอาไปเลย สอง ขวดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วย สำหรับคนที่ แอดไลน์ Sister Nan นะคะ จำกัดแค่ ห้าสิบ ชุดเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองหรือว่ารอยสิวนานแล้วรักษาไม่หายสักทีแนะนำนะคะ ใช้ต่อเนื่องประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์นะคะ เพื่อให้อาหารผิวของเราได้รับอย่างเต็มที่ เราจึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะว่าพวกรอยหรือจุดด่างดำต่างๆของเราเนี่ยมันจะจางลงแบบชัดเจนที่เราเห็นด้วยสายตาเราเลยค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะเป็นการบำรุงผิวแบบทำให้ผิวเราเห็นความกระจ่างใสอย่างอ่อนโยน ไม่มีสารกัดฟอกสีผิวนะคะ เพราะใช้แล้วก็ไม่ทำให้หน้าบางลงด้วยนะคะ แนะนำใช้สองตัวนี้ร่วมกับครีมกันแดดยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ที่มี เอส พี เอฟ อย่างน้อยตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป พี เอ อย่างน้อย สาม บวกขึ้นไปนะคะ ในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะเห็นความกระจ่างใสของผิวค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ต้องการสั่งซื้อหรืออยากปรึกษาปัญหาผิวก่อนนะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอท Sister Nan ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ